คือถ้ามันจะร้อนขนาดนี้นะครับ ใครที่เลี้ยงไม้ดอกไม้ประดับนะ ต้องมีแล้วนะ ชุดหัวพ่นหมอกละอองน้ำนะครับ เอาไว้ติดตั้งไว้ให้ไม้ดอกไม้ประดับของเรานะครับ เอาไว้เปิดไว้ตอนกลางวันประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ดีนะครับทุกคน ไม้ดอกไม้ประดับของเราจะได้ไม่เหี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นชุดหัวพ่นหมอกที่เขามีให้เลือกทั้งหมด สาม ขนาดเลย ไม่ว่าจะ สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร เขาให้อุปกรณ์ไปครบเลยนะครับทุกคน ตัวนี้เป็นสาย พี อี อย่างดี ใช้กลางแดดกลางแจ้งได้ ไม่เป็นตะไคร่น้ำ ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยผมจะเว้นระยะหัวพ่นหมอกเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับทุกคน เราก็ตัดวิธีการต่อเนี่ยแนะนำครับเคล็ดลับใช้ไฟชาร์จลงที่สาย พี อี ประมาณ หนึ่ง วินาที แล้วก็เชื่อมต่อกันแบบนี้ครับ สาย พี อี เนี่ยจะไม่หลุดจะไม่รั่วเลย ใครกำลังจะซื้อชุดหัวพ่นหมอกละอองน้ำนะครับ ผมแนะนำร้านนี้เลย เขาจัดส่งให้ไว สองถึงสาม วันหัวสามารถปรับได้แบบนี้ด้วยทุกคน รีบเข้าไปสั่งซื้อเลยนะครับ ร้อนขนาดนี้ตัวนี้ติดตั้งได้ ติดไว้หน้าบ้านหลังบ้านนะครับ หรือว่าบนหลังคาก็ได้นะครับ เป็นวิธีการช่วยคลายร้อนให้บ้านได้อีกนะครับ รีบเข้าไปสั่งซื้อก่อนที่ของเขาจะหมด ร้อนซะขนาดนี้ตอนนี้กำลังขายดีสุดๆ ระวังของขาดนะทุกคน ชุดหัวพ่นหมอกละอองน้ำ